ทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของสวนมีนามอยู่แล้วว่าอะไรครับ
ชื่อนายวีรพัฒน์รัตนะครับ
มีชื่อเล่นไหมครับ
ชื่อลุงลาดครับ
ลุงลาดผมขออนุญาตเรียกว่าลุงลาดนะครับ
ครับผม
ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมีชื่อเสียงอย่างไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อผ่องศรีสอนสิทธิ์ค่ะ ชื่อผ่องค่ะ
ครับพี่พองครับในฐานะที่ปรึกษาให้กับลุงลาดเหตุอันใดถึงพาผมมาดูแลสวนลุงลาดครับ
อ๋อค่ะ ก็คือตอนแรกที่เข้ามาก็คือสวนของลุงเขาใช้เคมีมาค่ะ แล้วคราวนี้มันมีต้นที่ว่าโทรมต้นที่ตาย แล้วก็ต้นที่ต้องตายแล้วต้องปลูกใหม่ แล้วก็ต้นต้นที่แบบมันมีรอยแผลรอยอะไรเนี่ยค่ะ หลายๆต้น คราวนี้ก็ได้คุยกับลุงก็คือมาเริ่มใช้สามเกลอเวอร์แพนนะคะ ตอนแรกก็เริ่มที่ชุดคู่หูก่อน พอใช้ใช้มาสักระยะหนึ่งก็เห็นความเปลี่ยนแปลงว่าใบดี ใบสวยใบหนา ลุงก็โทรบอกว่าให้มาดูเลยว่า เออ มันดีขึ้นแล้ว ใบมันดีขึ้น หลังจากนั้นก็แนะนำให้ใช้หญิงเกษตรต่อค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับกลับมาที่ลุงลาด
ครับ
ครับลุงลาดครับสวนลุงลาดนี่มีทั้งหมดกี่ต้นครับตอนที่เริ่มปลูกครั้งแรกอะ
ประมาณร้อยต้นครับ
ร้อยต้นนะ
ครับ
แล้วก็ให้ผลผลิตปีแรกเมื่ออายุกี่ปีครับ
ปกติปกติ
หมายความว่าเขาก็ให้ผลผลิตมาตั้งแต่อายุสี่ปีพอปีที่เก้ามันเกิดอะไรขึ้นกับสวนลุงลาดครับ
ต้นโทรมใบเหลืองใส่ปุ๋ยก็ใบร่วงหมด
เราใช้อะไรในการดูแลบำรุงรักษาต้นทุเรียนของเรา
ใส่ปุ๋ยเคมี
ตอนที่มันเริ่มเสียหายนี่คือตอนอายุเก้าปี
ครับ
มันเสียหายขนาดไหนในการใช้เคมีเห็นว่าใส่หนักเลยเพราะต้องการให้ลูกมันเยอะ
ครับ
ให้มันได้มากบอกวิธีการใช้เคมีกับต้นทุเรียนของเราสิครับ
ใส่ต้นประมาณสองกิโลใส่ปุ๋ยสิบวันครั้งสิบวันครั้ง
สองกิโลต่อต้น
ต่อต้น
สิบวันครั้งสิบวันครั้ง
ครับ
กี่เดือนกี่วันกันครับเพื่อให้ได้ผลผลิตเนี่ย
สามเดือนประมาณช่วง
สามเดือน
ครับ
สิบวันครั้งสองกิโลต่อต้น
ครับ
นี่ถือว่าอัดหนักเพื่ออะไรครับ
ให้ลูกมันใหญ่ต้นสมบูรณ์
แต่สุดท้ายเราได้ผลผลิตมายังไงครับ
ลดลงมาเหลือประมาณสิบสองตัน
ช่วงนั้นได้สิบสองตัน
ครับ
ลักษณะหลังจากเก็บผลผลิตไปแล้วต้นเกิดอะไรขึ้นครับ
ต้นโทรมต้นโรคเน่าโคนเน่า
โรคเน่าโคนเน่า
ครับ
โอ้โหรากเน่าโคนเน่า
อืม
แล้วก็ต้นเสียหาย
ต้นเสียหาย
พอมันเกิดโรคอย่างนั้นใบล่ะครับกิ่งก้านสาขาเป็นยังไง
ใบเสียหมดเลยเนี่ยกิ่งแห้งหมดเลยกิ่งแห้ง
แล้วเรา แล้วเขาคนที่เขามาบอกเราให้ใส่ถึงสองกิโลสิบวันแล้วก็ฉีดเคมีต่างๆพ่นเข้าไปแล้วเขาไม่มารับผิดชอบดูแลอะไรเลยครับ
เขามาว่าของลุงนั้นเกี่ยวกับดินไม่ดีแกแบบ
เอาไปโทษที่ดิน
ครับแกบอกว่าดินไม่ดี
มันเลยเกิดโรค
ไอ้โดนโดนน้ำน้ำชื้นมั่งอะไรมั่งแกบอก
อ๋อก็ไปโทษที่ว่าน้ำแฉะ
น้ำแฉะ
โทษที่ว่าดินไม่ดี
ดินไม่ดี
สวนของเรานี่ดินไม่สมบูรณ์
อืมใช่
ทำให้ต้นเกิดโรคภัยไข้เจ็บ
ได้
โอ้โห ตอนนั้นเราได้เงินมานะสิบสองตันนะ แต่ว่าเขามาบอกว่าอยู่ๆก็มาบอกว่า ดินไม่ดี
อืม
น้ำเยอะเฉอะแฉะ
อืม
ทำให้เกิดโรค
อืม
เรารู้สึกยังไง
ก็พูดไม่ได้นี่เราดูอย่างเดียวว่าเออตีไปเรา เราต้องคอยเปลี่ยนชุดอื่นแบบอื่นแล้ว
ต้องหาที่ปรึกษาใหม่
ใช่ใช่
เขามาเขาเอะอะให้ใส่ปุ๋ยของเขาอย่างเดียว
ใช่
โอ้โหถี่ซะด้วยหนักซะด้วย
แล้วหลังจากนั้นเขาจะมาเหมือนกันแต่บอก ของลุงไม่เอาแล้ว ชุดนี้ไม่เอาแล้วบอก
ตัดสัมพันธ์สวาทกันซะเถอะ
ครับไม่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 ไปแล้ว
ครับไม่ขออยู่ร่วมกันละ
ใส่ใส่
เพราะคุณทำ
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรบอกไม่เอาแล้วยี่ห้อนี้ไม่เอาแล้วไม่
ยี่ห้อนี้ไม่เอาละ
ครับไม่เอาแล้ว
หลังจากนั้นครับมาเจอกับพี่ผ่อง
ใช่
ได้อย่างไรครับ
เบอร์ดูใน YouTube เขามีขายของบริษัทไอ้นั่น
สามเกลอเวอร์แพน
เวอร์แพน เวอร์แพนเออเวอร์แพน
อ๋อ
แล้วอยู่ที่ไหนบอกว่าอยู่บ้านช่อง
อ๋อ
พออยู่บ้านช่อง กดไปกดไปลูกลูกชายก็บอกว่าเดี๋ยวไปกดกดนี่มีชื่อมีชื่ออยู่
ค่ะ
ไป
เจอกัน
ครับ
ค่ะ
ดู YouTube เจอกัน
เนี่ย
แล้วก็ได้เบอร์โทรเจอกันตัวจริง
ครับ
พอเจอกันตัวจริงเขาให้สามเกลอเวอร์แพนเรามาเนี่ยเราใช้ทั้งสามตัวเลยไหมครับ
ครับ
ทั้งไคโตซานทั้ง
ครับให้พร้อมเลย
พร้อมเลยนะฮะ
ให้เขามาส่งที่บ้านเลย
ส่งที่บ้าน
ครับ
ทำตามที่เราเห็นใน YouTube
ครับ
เราทำตามใน YouTube เลยไหมครับ
ครับ
ดูแลตอนนั้นเจอกับเขานะ่ะเดือนไหนครับที่เอามาดูแลรักษาต้น
อืม
ช่วงนั้นประมาณเดือนธันวานะ
ธันวาหกเจ็ด
ธันวาค่ะ
ครับ
ธันวาหกเจ็ด
ตอนธันวาหกเจ็ดนั่นเรามาใช้ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ทำใบก่อน
ทำทำใบก่อน
ทำใบ
ครับ
ตอนนั้นใบมันเป็นยังไงบ้าง
ใบเหลืองหมดเลยต้นเน่านี่แล้วก็เอาใส่เวอร์แพนนี่ฉีดรอบก้นเลยฉีดก้นเลย
ฉีดโคนแล้วก็ฉีดไปขึ้นข้างบนนี่นะ
ครับ ครับ
กี่วันเราถึงเห็นว่าใบมันมาต้นมันดีขึ้นมันกี่วันกี่เดือน
ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบวันประมาณนั้น
อะไรที่เห็นก่อนชัดก่อนครับ
ใบ
ลักษณะใบที่มันร่วงก็มีเหลืองก็มีถูกไหมครับ
ใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใบร่วงใบละออกมาใบแข็งยาวยาวดีสมบูรณ์เพราะว่าฉีดนั้นแล้วฉีดที่ต้นด้วย
ใบรัดออกมาแล้ว ต้นก็ดีขึ้นใบก็ดีขึ้น
ครับ
กิ่งก้านสาขา
ดีขึ้น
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 เอาล่ะครับพอเราทำใบไปแล้วต้นดีขึ้นหายจากความโทรมแล้วถูกไหมครับ
ครับ
พอมาถึงตอนที่ต้องมีดอกลุงคิดไหมว่ามันจะมีดอกให้เรา
ตอนแรกไม่นึกถึงเป็นว่าต้นมันจะตายอยู่แล้วไม่คิดว่าดอกจะมาเพราะว่าฉีดไอ้ไก่กรดรานกับกรดอะมิโนนี่ไปเรื่อยๆมันมีดอกมาตุบออกเต็มหมด
แล้วดอก เหรอครับ
ออกเยอะเลยเต็มหมดเลยเต็มตั้งกิ่งตั้งนี่อบเต็มหมดเลย
กิ่งหนึ่ง หมดเลยนะครับ
ต้องให้คนงานมาแต่งออกไปถึงปลายเลยนะปลายกิ่งนะ
ปลายกิ่ง
ครับเป็น
มีดอกด้วย
ครับ
ดอกมันมีลักษณะยังไงครับ
ดอกยาวใหญ่ด้วย
ยาวใหญ่
ครับเราไม่ต้องไอ้ใส่ไอ้พวกยืดไม่ต้องใช้เลย
ไม่ต้องใช้เคมีในการยืดอีกแล้ว
ครับ
ตัวนี้ตัวเดียว
ตัวเดียว
ดอกสมบูรณ์
สมบูรณ์
ก้านยาวไม่ต้องยืดมาอะไรมาก
ครับ
พอติดผลแล้วครับเป็นไง
ติดดีเต็มหมดเลยเป็นต้องเอาแต่งอีกแต่งออกอีก
แปลกใจไหม
แปลกใจ
กับการใช้เคมีกับเปลี่ยนมาใช้อินทรีย์อย่างนี้
ผิดกันเยอะผิดกันเยอะครับครับผิดกันเยอะเลย
ผิด เยอะนะครับ โอ้โหคำว่าผิดกันเยอะเนี่ยมันออกผลหนึ่งเนี่ย ต้นหนึ่งสักกี่ผลกันต่อต้นครับ
ตอนนี้ใช่ไหม
ครับ
ประมาณสี่สิบห้าสิบหกสิบ
ต่อต้นนะ
ครับ
คือมีอยู่อย่างเนี้ยสี่สิบลูกเป็นอย่างต่ำ
ครับ
ต่อต้น
ครับ
แล้วก็ไล่ไปถึงหกสิบลูกต่อต้นนะครับรูปทรงอะไรสันฐานเขาเป็นยังไง
ตรงสวยดีสมบูรณ์แล้วก็น้ำสวยด้วย
ครับ สวยนะ
ครับสีสันก็ใช้ได้
ต่างกับตอนที่ใช้สิบวันสองกิโลกับเคมี
ผิดกันเยอะเลย
ขนาดนี้ลูกขนาดนี้เราคาดว่าปีนี้เราจะได้สักกี่ตันครับ
ประมาณเก้าตันได้ประมาณ
เก้าตันนะ
ครับ
เอาทำไมมันไม่เพิ่มขึ้นจากเดิมสิบสองตันล่ะ
เพราะต้นมันสูง
โอ้เหตุผลหลักก็คือว่าต้นมันโทรมจัดได้มาเก้าตัน
อืม
ก็ถือว่าได้ทั้งต้นที่คืนมา
อืม
แล้วได้ผลผลิตที่มาที่เก้าตัน
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ว่าไม่ต้องไปใส่หนักนะครับ
ครับ
ดังนั้นมาถามต้นทุนกันเถอะมันแตกต่างกันเยอะไหมครับเมื่อก่อนเราใช้กี่บาทกันทีเดียว
เมื่อก่อนนี้ใช้ประมาณสองแสน
สองแสนกว่าบาท
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้ที่ได้มาเก้าตันเนี่ยเราใช้ต้นทุนงบประมาณไปเท่าไหร่ครับ
แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทนี่ก็ถือว่าลดเป็นครึ่งต่อครึ่งเลย
ครับครึ่งหนึ่งใช่ใช่ครับ
โอ้โห ลุงลาดเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วเห็นว่าเมื่อก่อนนี้อยู่ในสวนที่ใช้เคมีเยอะๆนั้นแล้วเราเจ็บป่วยเนี่ยตอนนี้เจ็บป่วยไปแล้วครับตอนนั้นอะ
เป็นจตุก
สโตรก
ครับผม
เราคาดว่าเกิดจากเคมีที่อยู่ในสวนอะไรนี้ของเราหรือเปล่าครับมันมีส่วนเกี่ยวข้องไหม
ก็ มีมีส่วนครับมีส่วน
มีส่วนนะ
ครับ
เพราะเราใช้เคมีหนักมาก
ครับ
แล้ววันนี้พอมาใช้สิ่งที่เรียกว่าสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่นี่ลุงลาดมองเรื่องสุขภาพยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นเดินไปมายัง ไปได้ด้วย
สบายใจ
ครับสบายใจ
สุขภาพเราก็เข้มแข็งขึ้นมาเรื่อยๆถูกไหมครับ
ใช่
จากการที่ต้องไปนอนโรงพยาบาลเสียหายกับสุขภาพก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขของลุงลาดลุงลาดอยากจะพูดกับใครครับที่เป็นเจ้าของสวนที่ใช้เคมีอย่างหนักเพื่อให้ได้ผลผลิตอย่างหนักนะครับแต่ที่สำคัญเราก็จะป่วยหนักเหมือนกันในวันข้างหน้าลุงลาดช่วยบอกเขาเถอะครับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะช่วยทั้งชุบชีวิตของความยั่งยืนของเจ้าของสวนครับเรียนเชิญครับ
ครับ ครับ ใช้เวอร์เพนผลงานดีมากครับใช้แล้วทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงครับ
ต้องทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงถูกไหมครับ
ครับ
ไม่ไปทำร้ายต่อสุขภาพของเรานี่คือลุงลาดในวัยเจ็ดสิบที่มองว่าความยั่งยืนทางอินทรีย์คือส่วนสำคัญของชีวิต
ครับ
ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมองเห็นผลงานที่มาเป็นที่ปรึกษาอย่างไรนะครับช่วยบอกพี่น้องด้วยครับ
ก็ดีใจแทนลุงนะคะ เอ่อลุงเองก็จะได้สุขภาพดีขึ้น แล้วก็ต้นไม้ที่ป่วย มันก็หาย มันก็ฟื้น แล้วก็อย่างต้นที่ป่วยในปีนี้ มันก็ยังมีแฝนลูกให้ลุงเห็น นี่คือความภูมิใจและความดีใจค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเอ่อของ กรดอะมิโนหรือไคโตซานหรือว่าปุ๋ยหรือว่าสารปรับปรุงดินหญิงเกษตรก็แล้วแต่มันจะทำให้ต้นไม้เราฟื้นคืนชีพได้จริงๆค่ะอันนี้ก็คือจากที่ใช้มาแล้วก็ที่แนะนำมาก็เห็นว่าใบมันสวยต้นมันสวยขึ้นจริงๆค่ะ
ครับ
อยากให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนที่ว่าเจอปัญหาแบบนี้ได้ทดลองใช้ดูนะคะลองเปิดใจใช้ดูแล้วก็จะพบกับความสุขและความยั่งยืนค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่คือหนึ่งในต้นแบบของความยั่งยืนทั้งสุขภาพทั้งยั่งยืนของการทำการเกษตรที่เรียกกันได้ว่าเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ครับขับเคลื่อนทั่วประเทศกับสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่ใช้ไรแน่นอนครับวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตเป็นต้นแบบเป็นกระบอกเสียงของความยั่งยืนขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปติดตามทุกความยั่งยืนทั่วไทยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่
แผน ใหม่
ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ
ใช้ง่ายละลายไว เห็นผลทันใจ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปน
ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่มีสารพิษเจือปน
เพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยื
เพิ่มผลกำไร เกษตรกรรมไทย ยั่งยืนยั่งยื
นเย้
น